โอเคสวัสดีครับ วันนี้มีของสวยๆให้เพื่อนๆชมอีกแล้วครับ ชุดที่เห็นอยู่นี้คือเป็นชุดของ d-max นะครับ d-max ศูนย์สาม จนถึง สองพันสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ มันเป็นโฉมเดียวกันเลยนะหรือว่าจะเป็นเชฟก็ได้นะครับผม ก็ทรงเขาก็จะเป็นคอม้าหน้าแล้วครับ ชุดหลังก็จะเป็นชุดย้ายแหนบขึ้นบนเพลา คราวนี้ อุปกรณ์ที่ได้คือมีคอม้าซ้ายขวานะครับ สายอ่อน อ่าหนึ่งสองสาม นะครับ อ่าแล้วก็สแลกรัดแหนบ อ่าชุดย้ายแหนบรัดเพลานะฮะอะแดปเตอร์เพลากลางเนี่ยฮะชุดนี้ก็เป็นสินค้าขายดีอีกหนึ่งชุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูเนื้องานกันใกล้ๆกันหน่อยนะครับมา ก็คืออย่างตัวนี้เป็นคอม้าที่เป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับ ใช้วิธีการดัดดัดเย็นนะครับ ประกอบขึ้นรูปนะครับ เอ บี เอส นี่เข้าปกติชุดเดิมทั้งหมดเลยนะครับคาลิเปอร์เข้า ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยเฉพาะวัสดุตัวใหม่นะครับ ตัวแกนรัดลูกปืนนี้คือเป็นเหล็กที่ ได้เป็นเนื้อได้มีความแข็งเหนียวนะครับ คืออาการโอโอกาสที่จะหักนะครับ น้อย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมั่นใจใน เนื้อชิ้นงานนะครับผมก็แข็งแรง นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมผลงานแล้วก็ติดตามนะครับผมที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณครับ